ดูเลยจ้า นี่ อ้าว มันมีคนมาบุกบ้านจ้ะ เปิดบ้าน แล้วก็ก็ล็อกประตูนะคะ นี่ก็จะแปลว่าล็อกประตู มาดูด้านในเลย นี่คือบันได อะไรเอ่ย อ่า มันเป็นท้องฟ้าจ้า อ่ะลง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  นี่ คือสำคัญคือตรงนี้ น่ารักมาก คือมันเป็นประตูอันนี้ เราเปิดดูหนังได้ นี่ไงทุกคน มันเป็นทีวี ดูค่ะ เนี่ย ช่องหมาไม่เอา ไม่เอา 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 เฮ้ย ช่องผีค่ะทุกคน ดูเนี่ยช่องผี อุ้ยมันออกระหวาดเนี่ย เรากลัวมากเลยเลยเราดูดูคอมก่อน ดูคอมก่อนนะทุกคน โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะทุกคน ดู แต่เราอยากได้อะไรของโปรดสักอย่างหนึ่งแหละ โอ้ยเอานี้ดีกว่าไหมไม่ดีกว่า ค่ำแล้วก็จักไปนอนจังเลย ถอดแว่นให้หมดทุกแบนเลย เพราะว่า ฉันไม่อยากให้อะไรมันเกิดขึ้นแค่นี้เอง ไม่ใช่อันนั้นดีกว่า เพราะว่าแบบ เฮ้ยตัวเองแบบ ฟินตะลุงตุงติงหรือเปล่าเงี้ยเอง เพราะว่าแบบ เฮ้ยแบบ แรงเฟนเงี้ยแบลแบลแบลอย่างเงี้ยเองอ่ะ เพราะว่าบ้านเราแบบเพิ่งสร้าง แล้วเราอยากได้มานานไง เราอะไม่ได้รู้ใจอะไรหรอก ก็แค่แบบ ตะลุงตุงติงแค่นี้ไม่ได้แบบ โอ๊ยอ่าแล้วเว้ยเฉยๆแหละเพราะว่าแบบ ตัวเป็นตัวเองแบบ เฮ้ยแย่เองอ่ะ เพราะว่าแบบ เฮ้ยตะลุงตุงติงดีว่ะ เนี่ยเองว่ะ เอออย่างแรกเราอ่ะ จะพูดแบบคำสุดท้ายเลยว่ะ อะไรเหรอ อะไรเหรอ แดมแดมแดมสวยไหมอ่ะ นอนดีกว่า ปิดไฟ ปิดทีวี ปิดอะไรให้หมดเลย เพราะว่าเราเราเราอ่ะจะจะนอนเราอ่ะจะต้องล็อกประตูบ้านอะไรให้หมดเลยนะ เพราะว่า มันจะนั้น อย่ากด ประตู ห้องน้ำ ปิด ให้หมด ง่วงนอน เอาเช้าไว้แฮะ จะนอนดีกว่า นอนดีกว่าอยากนอน ไม่ต้องตื่น เราเป็นคนนอนช้าเองค่ะทุกคน ดูจ้า นี่คือข้างนอกดิ ดูวิวนี่จะค่ำแล้ว นี่อ้าวฝนตก ฝนตกค่ะทุกคน เรานอนหลับปุ๋ยเลย นี่ฝนตกหนักเลย เราก็นอนเพลินไปเลยสิคะ ก็ พี่อิงก็เลยฮะฝนตกเหรอ อ๋อฝนตกเปิดไฟก่อน อุ๊ย ฝนตกก่อ ฝนตกอะทุกคน เราง่วงนอนมากเลยอะ ไปก็ขึ้นรถบัสดีกว่า เพราะว่าเราแบบเป็นคนท่อไงแรงๆง่วงนอนต่อว่ะอยากนอน นอนรถ ให้จบ หน่ายังฝนตกอีกเลยอ่ะทุกคนดูเนี่ยมันจะฝนตกอะไรนักหนาก็ได้ก็ได้ มันหนาวมันฟ้าร้องเรากลัว โอ๊ย เอ้ย มาคิดไปดีปะ เราอยากไปนานๆอ่ะเนี่ยนะ นี่ ฝนตกหนักแท้ ก็นึกว่าคึมๆอะไรก็นึกว่ามันจะค่ำอะไรมันฝนตก เราง่วงนอนหนักเลย เราเป็นคนชอบนอนเพราะว่าแบบ ปืดออกมาเนี่ยอืมดีเลย เพราะว่าเพียเซ ตื่นแล้วเหรอเนี่ย <sighs> ดูสิเราง่วงนอนมากเลยทุกคนเราไปอาบน้ำแล้ว เข้าห้องน้ำก่อน อาบน้ำ อ้าเย็นสบายจังแฮะวันนี้ฝนตกก็เย็นสบายสดชื่นเลย เย็นมากเลยโอ้ยเย็นมากๆเราอยากอาบน้ำทุกวันเอาหายฝนตกแล้วหรอ เออไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเอ้าลืมเปิดไฟ เฮ้ย เปลี่ยนชุดไหนเลยวะที่เปลี่ยนชุด เอาเปลี่ยนแต่ตรงนี้แหละเพราะว่าไม่มีคน เปลี่ยนแบบ สบายสุดใจ รักษาบัลล่าอุ้ย พูดแบบน่ารักมาก เฮ้ย วันนี้เราก็ง่วงนอนมากเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตก เออฟ้าร้องเรากลัวมาก เพราะว่า เป็นคนที่แบบ ไม่ชอบนะจ๊ะไม่ชอบกระตุกกระติกเด้อ เรารักษาบาเล่ลากาปูชิน่ามีมีมี โอ้นั่งพักหน่อย ถู เราเราเราทำอย่างนี้ทุกวันนะจ๊ะ อย่านั่งสินั่งกวาดอยู่เดี๋ยว โอเคเสร็จแล้ว ว้ายไม่ได้เข้ามาหรอก คอยล็อกประตูอยู่นี่ อุ้ยหิวข้าวอ่ะ ล้างมือก่อน อืม ว้ายไม่ให้เขามาหรอก ไม่ให้เขามาหรอก ไม่ได้เขามาหรอก อืม ดูทีวีดีกว่าอ้าวโอ้ทีวีพัง ถ้าอันเนี้ยฝนตกก็ต้องมีทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะ อิ่มแล้ว ทำงานดีกว่าทำงานก่อน อืม อืม อืมฮะทำงานลืมทำอีกแล้วอุ้ย ลืมทำทุกวันเลยด่ะ อุ้ยทำดีกว่า อืมดูอะไรดีนะถ้าทำงานเสร็จ สุนัขจิ้งจอกไม่เอาไม่เอา เฮ้ยนี้ดีกว่า โอ้ยเขามาได้จะเห็นจังใดน่ะหุสาล็อกประตูไว้ มันเข้ามาได้ยังไงอะ อุตส่าห์ล็อกประตูไว้นะทุกคน ดูอะไรดีนะ ว้าย อันนี้เขาแบบตะลุตะมีมาก อะไรอะอุ้ย เขาล้มเขาเขาก็ช่วยกันด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยแบบตะมุตะมีมากแบบพุสวีมากพุสวีอะ ฮ่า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  ฮ่าอุ้ย เบื่อแล้วปิดทีวีดีกว่า ไปด้านนอกดีกว่า ไปดูวิว ฮะเพิ่งฝนตกไปเอง เอ้ามันคืออากาศดีจังแฮะ อากาศโคตรดีเลย กองไฟรูปกองไฟ อากาศดี กินเป๊ปซี่ เย็นจังเลย วงจรอุ๊ยที่เรานั่งมีวงจรด้วยเหรอวะ นี่วงจรปิด เลยประเทศเขามาหรอ ขอขอนอนพักหน่อยอยากง่วงนอน นอนนอนพักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าทำงานทำนู่นทำนี่เหนื่อยมากมากเลย ขอขอนอนนอนพักแป๊บหนึ่งนะ หุยมันมีคนทำผมทรงผมเหมือนอะ อืมปิดไฟก่อน อืมอยู่แล้วเหรอ อืมขึ้นไปเลย เฮ้ย ลาลาลา เฮ้ย อากาศดีนะเนี่ย ไปเดินเล่นดีกว่า อืม ลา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  อุ้ยสไลเดอร์ไปเล่นดีกว่า เย้เย้ได้เล่นสไลเดอร์สิ เปียกน้ำไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเสื้อเราปกป้อง อะไรเล็ดดละหืถูก อะไรเหรอ แต่เราขอเลือกกันรถก่อนนะ นี่ได้รถมาแล้ว ได้รถได้ได้รถบึ้นบึ้น นี่ได้ได้รถมาใหม่ แบบเป็นรถบึ้นบึ้นแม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 น บิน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  ไหนบ้านเราวะเดี๋ยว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  บ้านอ๋อนี่ไงบ้านเราอยู่นี่ยังไม่หายไป โอ้ลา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  โอ้ไปจดบ้านไว้ตรงไหนวะ ลาลาลา รถหายไปเป็นยังหรอก แม่ โอ้ย ดูเสียงสิ ขึ้นมา อยากขึ้นก็ขึ้นมา อ้อลูกหลานปะไปเร็ว ขึ้นรถเด้อ ลาลาลา บึนบึนบึน ดื้อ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  ดื้อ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  ลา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  ลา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  ลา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  ลูกไปยังยังบ่ พอจะอุ้ยสนามบินมีด้วยเหรอวะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปดีกว่านี้จากมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ลาลาลา นี้จากมันไม่ต้องรอมันนะ ถ้าทุกคนไปบอกมันว่ามันอยู่นั่น อุ๊ยมันจะค่ำแล้วอ่ะ จอดรถเข้าบ้านดีกว่า ล็อกบ้านให้เป็นวิทาหรณ์นะ เพราะว่า มันจะมีโจรเข้า ไม่อาบน้ำหรอกเพราะว่าเราอะ เออนั้นอยู่แล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคนจะจบคลิปแค่นี้แล้ว บ๊ายบาย